เดี๋ยวไปถามพ่อกับแม่ไปถาม
ไม่แต่ว่าไอเยลเดี๋ยวนี้มันผอมเกินไปผมว่า
กูว่ามึงเลิกกินได้แล้วคีโออ่ะเนี่ยที่กินอ่ะเมื่อเช้าน้ำหนักเหลือ
เออเลิกกินไปเลยนะ
70.8 อ่ะ
เอวมัน23แล้วอ่ะ
เหรอจริงป่ะ
ผมไม่ชอบ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับวันนี้มีปัญหาอีกนะครับมีปัญหากับเยลนะอันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนสมัยก่อนเนี่ยเยลเขาจะหนักประมาณ56นะครับเขาจะอวบๆกว่านี้หน่อยนะแต่สมัยเนี่ยตั้งแต่เขาทำยาไม่ใช่ยาดิผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะ CLEO FIBER เนี่ยเขาก็ต้องทดลองใช้ด้วยตัวเองใช่ไหมเพื่อให้คนอื่นรู้ว่ากินแล้วมันได้ผลว่ามันผอมจริงว่ามันขับถ่ายดีจริงตอนนี้น้ำหนักเหลือ51แล้วคือมันกลายเป็นคนเสพติดการออกกำลังกายเสพติดความผอมกินนั้นนู่นไม่ได้เดี๋ยวแบบอ้วนกินนี้ไม่ได้เดี๋ยวแคลอรี่เยอะอะไรเงี้ยไขมันเยอะเนี่ยมันกลายเป็นคนงี้ไปเลยตอนนี้โหมันตัวกุ้งอ่ะคือแบบกุ้งแห้งเลยอ่ะ ผมมันงงมากเลยอะไรมันจะคลั่งผอมขนาดนั้นนะถ้าทุกคนไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับในใจผมนะอยากให้มันกลับมากว่านี้สักหน่อยอย่างนี้มันผอมเกินอ่ะสัก53 54พอแล้ววันนี้โห51แล้วมีแผนจะลงไป40กว่านะครับมันจะกุ้งขนาดไหนนะเดี๋ยวดูเลยนี่ซี่โครงเป็นซี่ๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้เปิดเอวให้ดูนะครับหลายคนถามว่าแล้วมึงมีผลกระทบอะไรมีผลกระทบครับจับตรงไหนก็แข็งตรงนั้นนอนกอดไปเหมือนกอดหินนั่นแล้วเนี่ยโหตัวมีแต่มันแข็งอ่ะมีแต่กระดูกอ่ะแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวดูกันว่าคนทั้งบ้านอ่ะเขาจะคิดยังไงกับมันเพราะตอนนี้คนก็เริ่มบ่นแล้วมันผอมเกินไปนะครับ
2,000 years later.
มาแล้วแต่งตัวสวยมาเชียร์
Sexy, sexy, sexy. Sexy, sexy, sexy.
บอกทุกคนว่าช่วงนี้ในตัวผอมมากผอมไปแล้วไงที่เขาว่าไม่ชอบอ่ะ
ผอมเหรอ
เออโชว์พุงเด็ก
นี่ไงผู
โอ้โหเนี่ย
ทำไม
ผอมเป็นกุ้งเลยอ่ะ
ไม่ผอมนะตูดก็ยังเท่าเดิมนะขาก็ยังเท่าเดิมเลย
ไม่แต่ตัวมันเล็กลงมากไงทั้งเรื่องพุงเรื่องแบบเนื้อมันหายไปอ่ะมีแต่แข็งๆอ่ะกระดูกอ่ะจับไปตรงไหนก็แข็งมีแต่กระดูกอ่ะ
ไม่แข็งคือ
น้ำหนักลงมากี่โล
5มั้งจาก56เหลือ51อ่ะ
แล้วเอวอ่ะ
เอวจาก27เหลือ23
เออมันก็หายไปเยอะนะเพราะว่าเราเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
เปลี่ยนเหรอ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเพราะว่าจะลองดูว่าถ้าไปตัดผมสั้นจะเข้ากับหนังหน้าไหมก็เลยว่าลองไอ้นี่ดู
โกนหัว
จะโกนหัวเป็นพระดู
<laughs> เป็นชีดิเป็นพระได้ไงผู้หญิง
เออเนาะนั่นแหละจะลองดู
อ๋อเปลี่ยนลุคเหรอ
ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มีถ่ายงานให้สปอนเซอร์ใน TikTok
อ๋อเดี๋ยวจะใส่ผมสั้นเลยเหรอ
ก็เลยว่าเดี๋ยวลองผมสั้นดูสรุป โอ๊ยเจ็บ
<laughs> ดูดิไม่มีไขมันเลยอ่ะ
สงสารกันหน่อยได้ไหม
เออแต่ไม่ต้องผอมกว่านี้แล้วนะ
ไม่ว่าจะหนักสัก48
พอแล้วแค่นี้เป็นกุ้งแล้วแค่นี้ก็กำลังดีแล้วขึ้นอีกสัก 2-3 โลก็พอนี่ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
เนี่ยผมสั้นแล้ว
<laughs>
เราเล่นจะลองผมสั้นดูเพราะว่าเยอะว่าจะไปตัดผมนะว่าเขา
อ๋อแต่งตัวอย่างนี้จะถ่าย TikTok ใช่ไหม
ใช่ค่ะใครแต่งตัวอย่างนี้อยู่บ้าน
เออว่าแต่งตัวสวยอยู่บ้านใส่ดูหน่อยดิ
เนี่ยถ้าทรงนี้สวยอ่ะเป็นอีโดนซาน
เหมือนแม่ชีอ่ะมาดูลุคใหม่ของเยลกันนะครับ3 2 1
เธอมันคือนางแมวยั่วสวาด ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่
เฮ้ยสวยนะ
ได้ปะวะได้ปะวะ
พี่นุ่น
เออพี่นุ่นใช่ไหมได้ปะวะ
<laughs> เฮ้ยเฟียสกีอยู่
จริงเหรอ
ไหนมาหันหน้าตรงๆเลย
ได้ปะ
เออสวยดีนะ
ได้ไหมได้ไหม
ก็ดูเป็นคนอีกลุคนึงอ่ะ
ได้ไหมเดี๋ยวไปถามคนที่บ้านกันดีกว่าว่าได้เปล่า
เออ
ไปดูกันว่าลุคนี้ได้ไหม
เอาไป
เดี๋ยวดูนะพอไปถามแบบยิ้มนะมันจะต้องแบบ
ด่า
ด่าอะแบบว่าตัดที่แล้วคือมันไม่เคยชมอ่ะมันเป็นส้นตีนมันไม่รู้
อ๋อ
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เอ๊ะลุคนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยสัตว์ใครเนี่ย
เอาไปยืนข้างๆเขาดิ
ใครอ่ะ
เฮ้ยแซ่บอ่ะ
ยายลี
ได้ปะ
แซ่บอ่ะ
มึงตัดเหรอ
ลุคนี้ไม่ได้เลยเหรอ
เห็นป่ะไอเยลบอกว่าคำแรกมันต้องด่า
มึงตัดเหรอ หัวหลิมเลยเฮีย
เออ
หัวหลิมมันคืออะไร
หัวเล็กแค่เนี้ย
เหมือนใครวะเหมือนโยชิเลยอะ
เจนพี่นุ่นป่ะ เอาเหมือนโยชิเหรอ
ได้ไหมได้ไหมลุคนี้ได้ไหมให้ลองก่อนไปตัดได้ไหม
ไม่เอา
ไม่ได้เหรอ
ประหลาดไอ้สัตว์โหนกใหญ่
จริงเหรอวะล่ะ
มันอาจจะไม่ชินหน้า
เฮีย
จริงเหรอ
มากกว่า
ก็ได้นะมันก็น่ารัก
แต่จริงมันก็
ก็ได้อะ
มัน
สวยดีนะ
มันดูเขาเรียกอะไร
ก็เก๋ดีนะ
แต่ไม่ชิน
อะเป็นสาว
โมเดลแบบ
เฟียดกี้วะเฟีย
modern อะ
มันประมาณ
ดกี้วะ
โมเดลหรือ modern อะไรดี
modeling แบบว่าโมเดลลิ่งไง
โมเดลลิ่ง
ไม่อารมณ์เหมื
โมเดลลิ่งคืออะไรวะ
อนเป็นสาว strong อ่ะ
อ่า
ผู้หญิงสายลุยในยุค
ได้
เออมั่น
นี้อะไรแบบเนี้ย
มั่นมั่นมาก
มั่นแล้วก็แบบทำงานเร็วไม่ต้องมีผัวอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นทรงนี้
อ่า ก็คือตัดทรงนี้ปุ๊บก็เอาหัวออก
เหมือนเพิ่งทำคีโมมา
เดี๋ยวไปถามพ่อกับแม่ไปถาม
ไม่แต่ว่าไอเยลเดี๋ยวนี้มันผอมเกินไปผมว่า
กูว่ามึงเลิกกินได้แล้วกิโออ่ะ
เลิกกินไปเลยนะ
เนี่ยที่กินอ่ะเมื่อเช้าน้ำหนักเหลือ 70.8 อ่ะ
จริงๆจริง
ตั้ง ไม่เคยลงได้เลยพอแดกมาแดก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 ลงใหญ่เลยทีนี้
เฮ้ยกำลังดีแล้วเนี่ยกำลัง
เอวมัน 23แล้วอ่ะ
เหรอจริงป่ะ
ผมไม่ชอบ
เหรอ
ผมว่า55อย่างเดิมดีแล้ว
แต่มันผอมดีนะ
เลิกไปเลยเลิกไปเลย
มัน
เฮ้ยแต่มันผอมมากนะ
เอาไปอ้วนเหมือนเดิม
มันผอมมากนะ
ให้มันอ้วนเหมือนเดิมดีกว่า
แต่เยลผอมลงเยอะมากอะ
ดูตัวนิดเดียวอ่ะ
เหมือนนอนกอดก้อนหินหรือแท่งไม้อะไรเงี้ย
เอาเมียพี่ไป
เอาปะล่ะ
เอาเมียพี่ไป
บุบบับบุบบับอ่ะจะบุบบับ มันผอมไปใช่ไหม
ไม่ของไม่เหรอปกตินะ
ตัวเล็กตัวนิดเดียวเลยถ้าสมมติ
เหมือนกุ้งอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเป็น FC มาเจออ่ะอาจจะบอกว่าโอ้ยพี่เยลตัวจริงมันตัวเล็กแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยเลย
ใช่ใช่
แต่เยลตัวเล็กลงมากเลยนะขาเขอก็เล็กลงเลยอะ
ตัวเล็กมากอ่ะ
5 โลนะ
อ๋อเหรอไม่รู้เรื่องเลยเอาจริง
5 โล
56
ไม่รู้เรื่อง
โลละ500
โลละ 500
ทุเรียนหรืออะไร
อะไร
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวถามเย้มเย้มมึงว่าแม่จะต้องพูดว่าอะไรแม่ต้องชมกูเชื่อปะแม่ต้องชมแต่พ่อจะแบบอะไรอย่างเงี้ยกูว่าอย่างนั้น
แม่ชมอยู่แล้ว
เออแม่จะเป็นสายชม
ไม่สายปั่น
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ตัวอะไร
โอ้แม่บอกตัวอะไร
อะไรอ่ะ ผมตรงนี้ไม่เข้าเหรอ
เข้ากันดูแล้ว
ไม่สวยเหรอ
แตกไปเลย มันแตกไปเลยอ่ะ
ไม่สวยเหรอพ่อ
ก็สวยน่ารักดี
ดูหน้าดิดู
พ่อจำไม่ได้
ทำไมหน้าพ่อกระอักกระอ่วนงั้นน่ะ
ตลก
พ่อจำไม่ได้
ไม่สวยเหรอพ่อทำไม
กูจะทักมันดีหรือว่าไม่ดี
เอาความจริงๆเลยพ่อเป็นไง
ไม่ชอบเหรอ
ใช่ลูกพ่อป่ะใช่ป่ะ
ใช่ แต่ทำไมเขาเปลี่ยนไปขนาดนี้
ไม่ได้เหรอ
พ่องงวะให้พ่อกับแม่ดูดิเดี๋ยวนี้ผอมไปใช่ไหมผอมไปไหมแม่
พ่อ
มันกุ้งเลยนะเดี๋ยวนี้
แม่ว่าอย่างนี้มันก็ดีนะ
เนาะใช่ไหม
หรอ
เขาเรียกว่าหุ่น firm
ผมว่ามันตัวหนัก55เท่าเดิมมาดีกว่า
เฮ้ยเป็นเฮียอะไรเปี้ยเหรอเกินตัวหมุนดีๆดิ
ใช่เหรอวะ
full turn full อะไรก็
เอาไป I'm come from Washington
ไปถามพี่เขาที่สวยเปล่าพี่เขามอง
ได้เหรอ เปล่าพี่ ไม่เอา
<laughs>
1 hour later.
เต๋า
<laughs> เสาไหนใช่เหรอ
สมชาย ใช่
โอ้โห จริงวะ
เต๋าถมทรายอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
ไวลาย
ฮะ
ตั้งแต่หัวจอดเท้า
พี่เต๋า
เฮ้ย
ไอพี่ส่งนี้เด็กช่างว่ะ
เฮ้ย
เด็กช่างว่ะเด็กช่าง
สมชาย
ไอ้
สมชายตั้งแต่หัวจอดเท้า
โคตร 90 อ่ะ สอนรามนะพวกนั้นอ่ะ เฮ้ยทรงนี้เท่นะ
เนี่ย
เนี่ยแบบ90อ่ะ
ไอ้
ทำไมไม่ไว้ทรงนี้วะ
โอเค เฮ้ยหล่อหล่ออยู่
ตรงนี้เหรอ จริงเหรอ
แบบเด็กช่างอ่ะ
อ่ะเยี่ยมมึงใส่ให้พ่อดิไอ้อะ
อะไรเนี่ย
บ้ายิ้มเนี่ย
ยัง
ใส่ผิดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ผิดป่ะเหี่ยว
เย็บ
ทำไม
ธรรมดา
ทำอย่างนี้อ่ะ
ทำไมพ่อใส่โลคาร์บ้างเลยเหมือนคนไม่มีตังค์ตัดผม
ไม่เอาสักยุคนึงอ่ะ
วันนี้กี่บ้านเนี่ยครับท่าน
วันนี้2 ลังครับ100แน่ๆแต่กี่บ้านไม่รู้100แน่ๆนี่โมนะเนี่ย
โอ้โห ไม่อยากขายมากเขาหาว่าโม้ ไปกว่าแน่ กินอีกอะอย่ากินพอแล้วเลิกกินเลย
ได้
ผอมเกินแล้วตัว
นั่น
ผอมเป็นก้อนหินแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ผอมขนาดนั้นปะ
เฮ้ยใส่ต้มหงต้มหูด้วยวะวันนี้โฆษณาอะไร
ยิ้มอย่าทำผมนานอ่ะเดี๋ยวมันหลุดอีกอ่ะ
วันนี้โฆษณาอะไร TikTok
วันนี้น้ำยาล้าง
ฮะ
แน่
น้ำยาล้าง
สัตว์
จริงอ่ะ
จริงๆเอาไม่ได้ล้อเล่นน้ำยาล้างดำให้ดูกิน
เฮ้ย
หัวยิ้มมัน
เฮ้ย
โหดจัง
พูดเที่ยเนี่ยพูดว่าเชื่อออสเลยแมนอีกไอ้สัตว์เนี่ยได้กินวันละกี่ซองเนี่ย3
โหดจังวะ พี่อะ3 ซอง
คนเที่ยอะไรเนี่ย3 ซอง
เป็นเจ้าของจะแดกเท่าไหร่ก็ได้
กินเอาอิ่มเหรอ
มันอร่อย
นี่ครับทุกคนช่วยกันโหวตหน่อยว่าตอนนี้เยลผอมเกินไปหรือเปล่าชอบพี่เยลตอนผอมชอบพี่เยลตอนอวบๆมากกว่านะแต่สำหรับผมชอบตอนอวบๆมากกว่าตอนนี้มันดูแบบก้างๆเกินชอบแบบมีน้ำมีนวลหน่อยตอนนี้มันสลิมเกินหุ่นนางแบบเกินนะครับโอเคครับคลิปนี้ให้ดูประมาณนี้ครับใครอยากสั่ง CLEO FIBER กินก็ไปสั่งในเพจเอานะครับลองดูนะอันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรมากมายเดี๋ยวเขาหาว่าโม้ ไปสั่งกินดูผอมจริงไม่จริงก็ลองดูเองนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยครับแต่ว่าคนนี้ผอมมาแล้วครับเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ